ทางไหนนี่ อันนี้เป็นเป็นงูจริง ๆ งูมีหงอนจริง ๆนะคะ
ไปใส่เลย
กลัวแบบทุกคนคิดว่าอ้อมมาตัดต่อ อันนี้อ้อมจึงไลฟ์สดให้ดู สวัสดีค่ะ คุณสุภนันท์สุภนันท์ภูวัฒนา มีใครเห็นคลิปนี้ ใครเห็นไลฟ์นี้
เป็นพระเอกได้
ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเดี๋ยวย่านเนี้ย คนไปเร็ว
เอาพ่อหมอไปใส่อะไรที่นี่
กำลังมา
โอ้ไลฟ์ผ่านเพจอยู่อุ้ยดีใจดีใจ
บ่
กำลังมาพร้อม
ใครเห็นคลิปนี้นะคะ
กำลังมา
อยู่ที่คำชะโนดวันนี้วันที่
ว่าจะมาเปิดร้านเห็นเลยเดี๋ยวนี้
สี่สี่สาม
สาม ที่สามธันวาคมสองห้าหกหกห้านะคะ
สาม
เป็นวันเสาร์เห็นเหมือนอ้อมไหม
เจ๊แดงก็คือ
มีเห็นเหมือนอ้อมไหมคะนั่นนั่น
น้าแดงก็คือเอานี่เกี่ยวหมด
ท่านมีหงอนท่านมีหงอนเป็นงูสี
ฮะ
ก็คือเอาอันกล้องเกี่ยวอัน
เขียวนะคะลำตัว
นวด
แบบมีมีลายขาวๆนิดนึงมีสีดำๆด้วยนิ้วใจสั่นมากเลย เป็นครั้งแรกที่เห็น
พอละพอละลูก
โอ้อย่าส่องมาหาอย่าส่องมาหาเลขนะนี่
อันนี้คือมีหงอนจริงๆ ไอแดงไอแดงถ่ายรูปเห็นเนี่ย
นั่นแหละเออนั่นแหละเกี่ยวนั่นแหละโอเค
ถ่ายรูปแบบใกล้ๆน่ะ ตรงตรงหงอนหงอนน่ะ ตรงหงอนน่ะแม่ เป็นเป็นเรื่องจริงเป็นตัวท่านจริง ๆ เป็นตัว พญางูจริง ๆ มีตำนานเล่าว่าพญานาคนะคะ มีต้นกำเนิดมาจากงู เริ่มต้นจากการเป็นงู สังสมบารมีจนเป็นพญางูพญางูก็คือจะเป็นงูที่มีหงอน จากพญางูค่อยกลายเป็นนาค
โอ้ขนลุก
จากนาคค่อยกลายเป็นพญานาคราชอุ้ยขนลุก
โอ้เขียวเขียว เขียวมรกตเลย
ยิ่งพูดยิ่งขนลุก
เขียวงามพอนะ
อืม
ที่นี่ไม่ไม่ใช่ที่บ้านนะคะ เป็นเป็นร้านขายอะไรนะร้านหมอดู
หมอดูร้านหมอดู
ร้านหมอดูชื่อ
ร้านพ่อหมอธเนศ
ร้านพ่อหมอ
ธเนศ
ธเนศร้านพ่อหมอธเนศอยู่ตรงเอ่อ อยู่ตรงใกล้ๆตรงจุดปล่อยปล่อยปลาค่ะ ตรงจุดทำทานปล่อยปลาอู้ขนลุก สวยมากสีสวยมาก
บ่ไปใส่เลย
ให้ลูกหลานได้เห็นบารมีหน่อยเด้อปู่เด้อ
ไม่ไปไหนเลย อยู่อย่างนี้
ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอพรขอบารมี โอ้เสียงสั่น <coughs> นี่คือมีหงอนจริงๆ ไม่ใช่อะไรไปแปะนะคะ มีอ้อมาถ่าย มีพี่เขาถ่ายไว้อ้อมานำลงเพจแล้ว ตรงหงอนน่ะ ซูมใกล้ๆ จะมีลักษณะเป็นเกล็ด เป็นเกล็ด เป็นเกล็ดจริงๆนั่นนะโอ้นั่นน่ะ น่ะโอ้สาธุเด้อเพื่อนไหนโชว์โชว์หงอนออกมา ด้านนอก
อ่าน
โอ้
แล้ว
นั่นดีเลยเนี่ยค่ะแม่นั่นค่ะแม่ใจออกมันแรงมากของห้องงานของห้องเลยสิแบบ
โชว์เลย โชว์เลย
บ่รู้นะ
บ่รู้เลย ในสิยางออก
สวย
อืมโอ้ยโชว์เลย
แม่งอะไร
โอ
ไม่ไปไหนเล้ย
สาธุสาธุใครเห็นคลิปนี้นะคะ
บ่รู้กัน
ใครเห็นไลฟ์นี้ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอพรขอบารมี
ซื้อเลขนี่แล้วไป
เนาะนี่เหรอซื้อเลยเนาะ
จากองค์ เจ้าปู่
ซื้อเลย
เจ้าย่าที่คำชะโนดแห่งนี้นะคะ
หาเก้าหา หาหกหา
งั้นเลขเลขอายุยะนางหาหกเนี่ย
หาหกหา
อ๋อเหตุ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 เริ่มแรกนะคะ งูท่านนี้ตกใส่ยายนางเนาะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอหย่าง เพิ่นขายอหย่างอยู่ใส่
ขายของ
เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นนั่งบอกกัน
นั่งนั่งคุยกันอยู่หน้าร้าน
ต้นเลย ซื้อต้นดูนี่
เนี่ย
ไปไปดูนี่ ลงลงมาจากไปดูนี่
หล่นลงใส่คุณแม่นางแม่นางอายุ
หกสิบห้า
หกสิบห้าปี ร่วงใส่ใส่แม่นาง น่าจะร่วงมาจากต้นไม้ด้านบนเนาะ อ้าวคนเราบยานคน สวยแห้ง ซึ่งตำนานอ่ะเล่าว่าองค์เจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชเนี่ยเป็นตระกูลที่มีสีเขียว เนี่ยคือสีสวยมากๆสีเขียวแบบเขียวต้องอ่อน
ที่แรกบ่รู้เด้
คุณจริยาสวัสดีค่ะ
ว่าเราส่วนว่า
ถ้าคุณจริยามาเนี่ยอ้อมว่า
เดี๋ยวไปเอาแม่นี่
ท่านไม่น่าจะไปไหนเพราะว่าท่านอยู่ตรงนี้เนี่ยได้นานสักพักเลยมีคนมาลุม
แต่ว่าสายพันธุ์
มีคนมาลุม